ครับ ต่อไปเราจะพูดถึงการประยุกต์ของการดำเนินการของเมทริกซ์นะครับ เพื่อให้นักศึกษาเห็นเป็นแนวทางว่าที่เราเรียนการดำเนินการของเมทริกซ์นะครับ ได้แก่การบวกการคูณด้วยสเกลาหรือการคูณระหว่างเมทริกซ์เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตัวอย่างการประยุกต์มีมากมาย อาจารย์ขอยกมาบางตัวอย่างนะครับ เพื่อให้นักศึกษาพอเห็นเป็นแนวทางจะได้เอาแนวคิดนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆที่นักศึกษาเจอได้นะครับ ตัวอย่างแรกนี้อาจารย์จะขอยกตัวอย่างในเชิงสังคมศาสตร์นะครับ นักจิตวิทยาเนี่ย สมมุติว่าได้ทำการ สำรวจความรู้สึกของคน 5 คน ที่มีต่อกันนะครับ อาจจะมีการบำบัดเป็นกลุ่ม แล้วก็ บำบัดทางจิตวิทยานะครับ เป็นกลุ่มแล้วก็เก็บข้อมูล พบว่าความรู้สึกของคน 5 คนในกลุ่มนี้ นะครับ ได้แก่กขคงจเนี่ยมีความรู้สึกต่อกันเป็นดังนี้นะครับ คือกอไก่เนี่ยชอบขอไข่ แต่ขอไข่รู้สึกเฉยๆกับกอไก่ กอไก่ชอบคอควายครับ และคอควายชอบกอไก่ กอไก่ชอบงองู และงองูก็ชอบกอไก่ด้วยเหมือนกันนะครับ และทำนองเดียวกันกอกับจอก็ชอบกันและกัน นะครับ ส่วนดูที่ขอไข่ครับ ขอไข่เนี่ยไม่ชอบคอควาย แต่คอควายก็รู้สึกเฉยๆกับขอไข่ ขอไข่นั้นชอบงองู และงองูก็ชอบขอไข่ด้วย ขอไข่ไม่ชอบจอจาน แต่จอจานนั้นชอบขอไข่ นะครับ มาดูที่คอควายนะครับ คอควายไม่ชอบงองู และงองูก็ไม่ชอบคอควายเช่นกัน คอควายไม่ชอบจอจาน จอจานก็ไม่ชอบคอควายอีกเช่นกัน นะครับ ดูที่งองูนะครับ งองูรู้สึกเฉยๆกับจอจาน จอจานก็เฉยๆกับงองูเช่นกันนะครับ เราอาจจะดูแล้วรู้สึกสับสนกับข้อมูลนี้เล็กน้อย เพราะว่าข้อมูลนั้นค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ ค่อนข้างจะกลับไปกลับมานะครับ มันคนนู้นชอบคนนี้ คนนี้ชอบคนนู้น เพราะฉะนั้นเราควรจัดระเบียบข้อมูลซะก่อน ในที่นี้เราเรียนเรื่องเมทริกซ์ใช่ไหมครับ เราก็อาศัยความรู้เรื่องเมทริกซ์นั้นมาจัดระเบียบข้อมูล ซึ่ง เราลองบอกว่า คำว่าชอบเนี่ยให้แทนด้วยเลข1แล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็แทนด้วย-1ส่วนคำว่ารู้สึกเฉยๆเนี่ย ความรู้สึกเฉยๆก็แทนด้วย0นะครับ ในแนวแถวและแนวหลักก็แทนคน 5 คนตามลำดับ เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ที่สร้างขึ้นมาสมมติชื่อเมทริกซ์ M ก็จะมีสมาชิกเป็นแบบนี้ครับ 0 0 ก็คือกอไก่กับกอไก่ ซึ่งกับตัวเองเนี่ยทุกคนดูในเส้นบนเส้นทแยงหลักนะครับ เป็น0หมดเพราะว่าตัวเองกับตัวเองเนี่ยไม่ได้พูดถึงความรู้สึกต่อตัวเองนะครับ เราพูดถึงความรู้สึกของแต่ละคนต่อบุคคลอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าในแถวกับหลักนี้เป็นเลข-1นี้แปลว่าอะไร ก็แปลว่า ถ้าเป็นแถวที่3นี้ก็คือของคอควายใช่ไหมครับ ส่วนหลักที่4นี้ก็คือ งองูนะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกของคอควายกับงองูซึ่ง ไม่ชอบกันนั่นเองครับ ไม่ชอบกันเลยเป็น-1โอเคนะครับ คำถามก็คือ จงอธิบายความรู้สึกของแต่ละคนที่มีต่อเพื่อนคนอื่น ข้อ2จงอธิบายความรู้สึกของ เพื่อนคนอื่นที่มีต่อในแต่ละคน กลับกันนั่นเองนะครับข้อ1ข้อ2นี่เป็นคำถามที่กลับกันเพราะฉะนั้นเราจะดูหรือพิจารณายังไงครับว่า ความรู้สึกของแต่ละคนที่มีต่อเพื่อนคนอื่นเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับชอบใครหรือไม่ชอบใครชอบมากชอบน้อยนะครับเราก็ใช้การคูณเมทริกซ์ครับ แต่การคูณนี้เราคงต้องสร้างเครื่องมือบางอย่างขึ้นมาอาจารย์สร้างเมทริกซ์ U ที่มีจำนวนแถวเท่ากับเมทริกซ์ M เมื่อครู่นี้คือมี5แถว นะครับ เมทริกซ์ U นี้เป็นเมทริกซ์หลัก ซึ่ง ก็คือแทนคน1คนนั่นเองครับ หลักนี้ก็คือคน1คน แล้วที่มี5แถวก็คือต่อคนอื่นๆนะครับทุกคนลองดูนะครับหลักนี้ก็คือคน1คนอาจจะเป็นกหรือขอคงจก็ได้ส่วนในแนวแถวก็คือความรู้สึก ของคนนี้คนที่แทนด้วยหลักนี้ครับต่อคนอื่นๆ ครับก็คือกขคงจตามลำดับเอาละครับอาจารย์ก็ขอเอาเมทริกซ์ U คูณกับเมทริกซ์ M แต่การคูณนั้นเราต้องอย่าลืมนะครับถ้าเราเอา U ตั้งคูณด้วย M เนี่ยหาผลลัพธ์ไม่ได้เพราะไม่มีความหมายนะครับเราก็ต้องเอา M คูณกับ U ครับ M คูณ U ก็คือ เอาแถวของ M แต่ละแถวนะครับตั้งไปคูณกับเมทริกซ์ U ที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งการเอาไปคูณครั้งหนึ่งก็จะได้ผลลัพธ์มา1ตัวเลข1ตัวเลข นักศึกษาลองเดาสิครับว่า คำตอบนั้นมีขนาดเท่าไหร่ครับ เมื่อคูณเสร็จแล้วเมทริกซ์จะมีกี่หลักครับมีกี่แถวครับ ครับเอาละครับเมื่อนักศึกษาเดาแล้วลองดูว่าถูกไหมนะครับคำตอบก็จะมี1หลักครับ เพราะว่า m นั้นมี5แถว5หลักใช่ไหมครับเมื่อคูณกับเมทริกซ์ที่มี5แถว1หลักคำตอบก็จะมี5แถว1หลักนะครับแบบนี้ซึ่งเมื่อคูณแล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาแบบนี้แปลว่าอะไรครับตัวเลขที่ได้ออกมานี้หมายความว่าเป็นความรู้สึกของ แต่ละคน นะครับที่มี ความรู้สึกต่อเพื่อนคนอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่น แถวนี้เป็นของกอไก่ แปลว่าอะไรครับเลข4ก็แปลว่าความรู้สึกของกอไก่ที่มีต่อเพื่อนคนอื่น เป็นความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกเชิงบวกหมายความว่ากอไก่เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยชอบคนอื่นๆรู้สึกดีรู้สึกมีทัศนะเป็นบวกต่อคนอื่น ส่วนขอไข่เนี่ยมีความคิดในเชิงลบต่อคนอื่นคอควายก็เช่นกันส่วนงองูนั้นก็กับจอจานนั้นก็รู้สึก ค่อนข้างเชิงบวกต่อคนอื่นแต่ก็ยังเป็นความรู้สึกค่อนข้างไปทางเฉยๆนะครับ เอาละครับ ต่อไปเราก็ลองพิจารณาเนี่ยใช้วิธีคิดคล้ายๆกัน ลองพิจารณาความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อแต่ละคน เราก็ใช้กลับกันนะครับ เมื่อกี้เราใช้เมตริกหลัก ตอนนี้เราใช้เมตริกแถว สมมุติเมตริก V ขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการ พิจารณาหาคำตอบของเรา ให้มีเมตริกที่มี 1 แถว 5 หลัก แล้วเอา V เนี่ยไปคูณกับ M การคูณ V กับ M นั้นต้องเอา V ตั้งนะครับ ไม่งั้นจะคูณไม่ได้ V กับ M เพราะฉะนั้นคูณแล้วให้นักศึกษาเดาอีกเช่นกันครับ คำตอบจะมีขนาดเท่าไหร่ครับ โอเคครับ มี 1 แถว 5 หลักนั่นเองนะครับ เมื่อคูณแล้วอาจารย์คูณให้เลยนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 3 3 -2 1 -1 ครับ การคูณนี้ บอกอะไรเราครับ ก็ตรงกับคำถามที่เรากำลังจะตอบนั่นเองนะครับ ก็คือกำลังตอบว่าความรู้สึกของเพื่อนคนอื่นๆที่ มีต่อแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือในหลักแรกก็คือเป็นความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อกอไก่ครับ ในหลักที่2ก็คือความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อขอไข่ครับ แล้วก็ไล่ไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เพื่อนคนไหนที่เพื่อนคนอื่นรู้สึกดีด้วยมากที่สุดก็ต้องตอบ2คนคือกอไก่และขอไข่ เพื่อนคนไหนที่เป็นที่ไม่ชอบของคนอื่นๆนะครับ เราก็ต้องตอบว่าคอควายแล้วรองลงมาก็เป็นจอจานครับ ส่วนเพื่อนที่ เพื่อนคนอื่นก็อาจจะมีความรู้สึกที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ส่วนโดยรวมแล้วก็เฉยๆก็คืององูนั่นเองนะครับ งองูเป็นเพื่อนที่เพื่อนคนอื่นเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกบวกหรือลบมากนัก ครับ ทั้งสองคำตอบนี้เราก็หาได้จากการคูณเมตริกนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแค่การคูณเมตริกเนี่ยมันก็นำไปใช้ได้มากมาย โอเคนะครับ อาจารย์ก็ขอจบ ตัวอย่างนี้เพียงเท่านี้นะครับ วิดีโอส่วนถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเพิ่มเติมให้นะครับ